เมนูอะไรถั่วผักยาว ผัดพริกแกงใส่อุ้ยทำไมคำนี้มันกลายเป็นการคำพูดยากอะ เอาใหม่ ถั่วผัก เฮ้ยเมนูอะไร อธิบายให้คนอื่นเข้าใจตัวเองเป็นอะไรที่ยากมากในสมัยนี้ ฉันแบบ เอาซับน้ำตา เมนูอะไร อยู่ทีมทอดมันเออไม่ใช่ อยู่ทีมปลาเห็ดปลาเห็ด อืม อ่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ มีอะไรแปลกไป ตึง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  ถาดหลุมวัยเด็ก เออ <laughs> วันนี้มากับถาดหลุมจ้า พอดีว่าไป อ่าดูคลิปของคนเกาหลีเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบจะเป็นคลิปนักเรียนแล้วก็แบบ ตักข้าวตักข้าวใส่ถาดหลุมอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยเออ ตอนสมัยเราเด็กๆอะสมัยแบบ ละอ่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเคยกินถาดหลุมเหมือนกัน ก็เลยแบบเข้าไปแอปส้มเลยแล้วจ้ะ กดสั่งมาเลยวันนี้ถาดหลุม แน่นทุกหลุมนะจ๊ะวันนี้ อ่ะให้ดูก่อน ดูไหมว่ามีอะไรบ้าง เออ มีปลาเห็ดแล้วก็มีหมูปิ้ง เออ วันนี้มาหาเพื่อนกินข้าวดีกว่า เพราะว่าปกติแล้วจะ ไม่ค่อยเห็นนุ่นกินข้าวเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่จะกินแต่แบบของที่เป็นเส้นเส้น อี พี นี้มีข้าวจากข้าวสวยข้าวหอมร้อนๆเลย เออ หอมรำขนาดนะคุณผู้ชม อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะไม่รู้ว่ามองเห็นไหมอะ อันเนี้ยมันจะเป็น เห็นก่อน อืม มันจะเป็นน้ำจิ้มไก่อะ ที่เขาจะเอาไว้กินกับ ปลาเห็ดอะ แต่เอาจริงๆสมัยก่อนตอนเด็กๆอะเขาก็ไม่ได้มีน้ำจิ้มไก่ให้นะ เป็นแบบปลาเห็ดเพียวๆ อันนี้นุ่นก็เลยอยากลอง เป็น ซอส อะไรอะ โคชูจัง อยากเอามันมาลองกับหมูปิ้ง เพราะว่า เคยเห็นคนอื่นอะเขากิน หมูปิ้งกับอะไรนะ น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่แต่ยังไม่เคยเห็นใครเอาหมูปิ้งมากินกับซอสโคชูจังไง ก็เลยเอออยากลองอยากลอง อาวุธเยอะมากวันนี้ทั้งช้อนทั้งตะเกียบ ลองลองกินกับซอสโคชูจังก่อนนะ อ่ะปะ <laughs> นี่ อันนี้ หมูปิ้ง กับ ซอสโคชูจัง รสชาติจะเป็นไงไม่รู้ อืม อืม อร่อยอ่ะ ช้อนใหญ่มาก อืม ช้อนใหญ่มาก <laughs> อืม แต่ว่า หมูปิ้งกับ ซอสโคชูจังคือดี อร่อยนะ อืม อ่า อือหือ เด็ดแทบหลุด อร่อย อืม ปลาเห็ด เฮ้ย แต่ว่าบางคนเขาไม่ได้เรียกปลาเห็ดอะ วันนั้นนุ่นไป ซื้อของแล้ว ไปเจอปลาเห็ดแล้วเรียกว่าปลาเห็ดเขาขำอะ ทำไมอะ เพราะปกติเขาเรียกอะไรกัน อืม อืม ปลาเห็ดอร่อย I love ปลาเห็ด ลองกิน ปลาเห็ดกับซอสโคชูจัง เพราะเมื่อกี้เรากิน หมูปิ้งกับซอสไปแล้วใช่ไหม คราวนี้มาลองปลาเห็ดดูบ้าง ใส่ฉ่ำๆ เห็นปะ ไว้กินกับข้าวดีกว่า ช้อนมันใหญ่ ไปกว่า เออ อืม แค่ดม หอมมาก อืม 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 ปลาเห็ดกับซอสโคชูจังก็อร่อย อืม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  เลิศนะว่าไม่ได้ อันนี้เพิ่งลอง เพิ่งนึกออกแล้วว่า คนเขาเรียกปลาเห็ดว่าอะไร ทอดมัน แต่นุ่นว่าปลาเห็ดมันจะต่างจากทอดมันนะ ถ้าถ้าสังเกตดีๆอ่ะ อืม นุ่นว่าปลาเห็ดอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ มันจะบาง เนี่ย มันจะบางแล้วเขาจะแบบ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนทำใช่ป่ะ เขาจะตีเป็นแผ่นๆ แล้วก็บางๆ แต่ว่านุ่นว่านะ ถ้าเป็นทอดมันอ่ะ มันจะเป็นพองๆป่ะ เออ เหมือนลูกกลมๆ พองๆที่เขาขายกันใช่ไหม อันนั้นนะเขาเรียกทอดมันใช่ไหม แต่ที่นุ่นอยากกินอะคือปลาเห็ด ปลาเห็ดที่เป็นปลาเห็ดแบบเนี้ย ที่ไม่ใช่ทอดมันลูกกลมๆอ่ะ ก็เลยบอกไปว่าแบบเออ ซื้อปลาเห็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ขำ เขาบอกว่าเราโบราณแบบที่เรียกปลาเห็ด ว่าเขาเรียกทอดมันกันหมดแล้วอะไรเงี้ย อืม อร่อยอ่ะ จริงทุกคน อันนี้ดี ไม่ใช่ช้อนนะ ซอสโคจูจัง กับ ปลาเห็ด แล้วก็หมูปิ้ง อืมอยากให้ลองมาก เฮ้ยจะบอกว่าข้าวถาดวันนี้แบบ I love มากเลยอะถาดหลุมวันเนี้ย เนี่ยเห็นปะ ปลาเห็ดอะมันเป็นต้องเป็นแบบนี้ปลาใหญ่อย่างนี้จริงๆ ต้องเป็นแผ่นใหญ่ๆอะ อันนี้ปลาเห็ด แล้วเขาก็จะใส่อ่า ใบมะกรูด กับถั่วฝักยาวหั่นซอยเหรอ อืม ใช่ ถ้าเป็นทอดมัน เขาก็จะใส่ถั่วเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าจะใส่น้อยแล้วนุ่นก็ไม่ค่อยเห็นเขาใส่ใบมะกรูดนะ แล้วก็รู้สึกว่าเครื่องแกง เครื่องพริกแกงอ่ะ มันไม่จัดเท่าอ่ะ อืม อยู่ทีมทอดมันเออไม่ใช่ อยู่ทีมปลาเห็ดพูดผิด <laughs> พูดเองสับสนเองงงเอง โอ้แต่อยากให้ทุกคนลอง อันนี้ลืมน้ำจิ้มลืมน้ำจิ้มปลาเห็ดไปเลยอ่ะ เอาจิ้มกับซอสโคจูจังอร่อยมาก อ๋อ จะบอกว่า เป็นคนไม่กินถั่วฝักยาวนะ ไม่ว่าจะ เอามาต้มกับน้ำพริก หรือว่า ชุบแป้งทอดหรือว่าเอามาผัดหรือว่าอะไร แต่ใน ปลาเห็ด กิน อร่อยเฉย เออแล้วทีเนี้ยยายอ่ะก็ให้ลองกินอย่างหนึ่งยายบอกว่ามันจะคล้ายๆกัน ก็คือปลาเห็ดอ่ะมันจะเป็นเครื่องพริกแกงใช่ไหม ยายก็เลยทำอ่า อะไรอ่ะ ถั่วฝักยาว ผัดพริกแกงแล้วก็ใส่หมู เออยายบอกว่ามัน feel เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันจะกินได้ง่ายมันจะกินถั่วฝักยาวได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ทีนั้นเราก็ลอง ลองกิน ถั่วผัก <laughs> พูดไม่ถูกถั่วฝักยาวอ่าขออภัยในความพูดไม่ชัด ถั่วผักยาวผัดพริกแกงใส่อุ้ยทำไมคำนี้มันกลายเป็นการคำพูดยากอะ เอาใหม่ ถั่วผัก เฮ้ยเอาใหม่ตั้งสติ ถั่วฝักยาวผัดพริกแกงใส่หมูเออพูดถูกสักทีก็เลยลองกิน พอกินไปแล้ว เออ feel มันได้นะ ได้แต่หมูผักไม่ได้ คือจะบอกว่าอะไรหมูในหมูในพริกแกงอะมันอร่อยแต่ถั่วฝักยาวอะ พอมันไปทั้งฝักแล้วก็ไปอยู่ หั่นครึ่งๆอะเนาะไปอยู่ในผัดพริกแกงอะมันก็ feel ไม่ได้อะ มันไม่เหมือนปลาเห็ดอะ ถ้ามันอยู่ในปลาเห็ดแล้วแบบ lover อะกินได้ คือ เคยมีคนแบบ มาแบบแซะๆเหมือนกันว่าแบบ อ้าวไหนบอกไม่กินผักทำไมกินปลาเห็ดไม่เขี่ยถั่วออกล่ะอะไรแกอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ว่าผักชนิดนั้นมันอยู่ในอาหารอะไรอะนึกออกปะ คือมันมันคำว่าเราไม่กินผักอะไม่ได้แปลว่าแบบ เราไม่กินมันทั้งหมดนึกออกปะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า เมนูอะไรอย่างนี้ดีกว่าอืม ที่เราเลี่ยงคำว่าไม่กินผักออกไปเพราะว่าแบบ มันง่ายมันง่ายต่อการอธิบายนะเราว่า คือเวลาคนเราจะอธิบายอะไรให้คนอื่นเข้าใจอะมันยาก คนเราก็เลยบอกปัดในสิ่งที่เราไม่ชอบแบบไปเลยให้มันแบบจบๆไปอะไรแบบเนี้ยเออนุ่นก็เป็นนุ่นก็เป็นคนแบบนั้นนะ เป็นคนที่แบบ บอกปัดไปให้มันจบๆไปอะไรเงี้ยเพราะว่าการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจตัวเองเป็นอะไรที่ยากมากในสมัยนี้ฉันแบบ เอาซับน้ำตาจริงๆนะทุกคน อืมอร่อย อืม อร่อยมากดี เป็นการกินที่เลอะเทอะมากอะ ซอสมาจากตรงนี้หนึ่ง ซอสลากมานี่หนึ่ง อยากเป็นผู้หญิงที่กินแบบเรียบร้อยมากเลยไม่ได้ได้แค่นี้จริงๆอย่าลืมไปลองกันนะทุกคน อืมแล้วแบบนุ่นก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบ ปลาเห็ดกับทอดมันที่นุ่นเข้าใจอ่ะ นุ่นเข้าใจถูกไหม ถูกหรือผิดยังไงมาคอมเมนต์อธิบายกันได้นะ อุ๊ยแต่ว่าอร่อยจริง แค่แบบลองเล่นๆนะ เอามาลองกินเล่นๆเฉยๆอ๋อ อืมอืม <laughs> ฝันล่ะ ฝันน่ายังดูดี อืมอร่อยอ่ะ ทุกคนจริงๆอยากให้ลองมาก อืม อืมดีใจอ่ะใช้ตะเกียบ คือข้าว อืม